สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดี วันนี้ก็พบกับช่องประสานเผือกงามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ลุงนัน ห่างหายไปหลายวันก็ต้องขอกราบประทานอภัยบรรดา เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าติดธุระเนาะหลานจะบวชวันที่ สิบห้ามีนานี้ก็ไปยุ่งนะงานเขาไปร่วมด้วยไปช่วยกับทาง บ้านญาติๆนะฮะช่วยจัดข้าวจัดของเตรียมงานจะบวช ก็ห่างหายไป สามสี่วันไม่ได้ลงคลิปวันนี้ก็ กลับมาลงคลิปเนาะ ให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมและ รับทานกับลุงนันวันนี้ก็มีเมนูกันง่ายๆเนาะต้มข่าไก่นะฮะ พร้อมกับ ลาบหมูไส้ต้มจิ้มน้ำจิ้มสามรส เนาะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณบรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้กับช่องประสานเผือกงามเนาะบางครั้งลุงนันก็พูด ติดตลกไปเนาะพูดไม่เพราะติดตลกไปนะเพื่อ ให้คลายเครียดนะฮะให้บรรดา เอฟ ซี ได้คลายเครียดและมีความสุข ก็พูดล้อพูดเล่นไปเนาะ บางท่านก็ไม่เข้าใจนี่ก็ลุงนันพูดเป็นจริงเป็นจังเป็นตุเป็นตะไปแค่นะครับเนาะเพื่อเป็นการแสดง อยากจะให้บรรดา เอฟ ซี ได้มีความสุขเนาะบางครั้งก็พูดไป ทำหน้าเป็นหน้าตาพูดไปแบบจริงๆจังๆแต่ไม่ใช่จริงๆจังไม่มีนะครับ นะวันนี้ก็ นะฮะก็เข้ามารับชมกันได้นะ มาทานอาหารเบาๆกับลุงนันเนาะห่างหายไปหลายวันก็ เข้ามารับชมกันก็ขอขอบคุณครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะเพื่อนๆบ้าน ประเทศสปปลาวเวียดนามกัมพูชาและต่างประเทศที่เข้ามา รับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงนันเนาะวันนี้ก็มาทานกับลุงนันได้เลยครับวันนี้ก็มีเมนูเนี่ยสองสามอย่างให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมเนาะพร้อมกับข้าว สวยๆเนาะให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมอ่ะทานกันเลยนะครับ แรกก็เนาะ อะไรก่อนล่ะลาบหมูก่อนเลยลาบหมูก่อนเลยดูที่ว่า ทุกอย่างจะอร่อยขนาดไหน มากินลาบหมูกันคำใหญ่ๆลาบหมูลาบหมู อันต้มข่าไก่ อันนี้ ไส้หมูต้ม สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากๆอะไรก็อร่อยทำอะไรก็อร่อยกินมื้อไหนก็อร่อยเนาะ มาทานกับลุงนั้นได้เลยนะครับมา ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ดูกันไปเรื่อยๆกินกันไปเรื่อยๆมีผักแอมแล้ว สุดยอดครับ ต้มข่าไก่อร่อยสดน้ำ ต้องขอขอบคุณครับ เอฟ ซี นะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าโอ้ลุงนัน หาผักมาแอมเยอะๆที่ครับ งานก็ หามา เนาะ ลุงนันไม่อยากหามาเยอะครับเพราะว่าถ้ากินไม่หมดแล้วมันเหี่ยว มันแห้ง ก็เสียดายของเนาะ เราก็เอามาแค่นี้นิดหน่อยพอ ให้เป็นพิธี ให้เป็น สวยๆงามๆ ให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมเนาะสวยๆงาม กับข้าวก็กินไม่หมดแล้วครับเนี่ย กินไม่หมดแล้วครับ ทำหลายอย่าง กินก็ไม่หมดก็กิน แค่อิ่มเนาะ ไส้หมูกำลังนุ่มเลยฮะ กินน้ำจิ้ม สามรส อืม อืมอร่อยมากๆแซ่บๆหลายๆ อืม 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 แม่ยอดจริงๆ อืม ยอดเลยเหรอ ว้าว อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ อืม อร่อย อืมอร่อยมาก เอาละครับคลิปนี้ลุงขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับนะฮะเพราะว่ากลัวจะยาวจัดเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อกัน เนาะ คลิปนี้ลุงนันขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกี้ กดติดตามให้ลุงนันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ออกสู่สายตามาได้ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ลุงนันจบแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ